สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้จะเดินทางกลับขอนแก่นนะครับก็เลย มาแวะนะครับบ้านนะครับเซียนนกเขาใหญ่นะครับทางเมืองเลยนะครับอยู่อำเภอเชียงคาน นะครับตอนนี้นะครับผมมาเห็นโอ้โหนกเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ วันนี้จะมีของดีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงเราจะได้ดูนก ด้วยนะครับจะได้สอบถามความรู้ด้วยนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับนกก็พอใช้ได้อยู่ครับผมประมาณ10ขึ้นนะครับ10ขึ้นนะครับ นี่ก็ สวยๆหลายตัวนะครับเนี่ย ยังดูไม่หมดนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปทักทายเจ้าของนกนะครับผม ครับนี่แหละครับเจ้าของนกครับผมอ้าวคุณพ่อครับผมสวัสดีครับโอ้โหสบายดีครับพ่อ
สบายดี
นกประมาณกี่ตัวพ่อ
ประมาณ20 กว่าตัวนี่แหละ
โอ้20 กว่าตัวที่นี่บ้านอะไรพ่อที่นี่บ้านอะไรครับ
บ้านนาเศร้า
ฮะ
บ้านนาเศร้า
บ้านนาเศร้า
ป้ายโรงเรียนอยู่ป้ายโรงเรียน
อ๋อบ้านนาเศร้าอำเภอเชียงคาน
อำเภอเชียงคาน
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
นะครับผมโอ้โหคุณพ่อ เลี้ยงนกมากี่ปีแล้วครับนี่พ่อสอบถามหน่อย
6-7 ปีแล้ว
โอ้6-7 ปี ก็ยังไม่นานนี่พ่อเนาะ
ไม่นานเท่าไหร่
ชอบยังไงพ่อความชอบของพ่อนี่คือ
ไปต่อไปอะไรมันสนุกก็เลยติดใจ
มีทีมงานไหมพ่อมีทีมงานไหม
มี
โอ้โหเยอะไหมครับแถวนี้คนเล่นนกเยอะไหม
โอ้เยอะค่ะ เพื่อนกันก็หลายตัว
อ๋อ
เมื่อก่อนก็เล่นนกหัวจุกก็เลิกแล้วนกหัวจุก
อ๋อครับมาเล่นเป็นทีนี้เล่นนกเขาแล้วความรู้สึกระหว่างเล่นนกกรงกับเล่นนกเขานี่มันต่างกันไหมพ่อความรู้สึก
เล่นนกเขา มันก็ต่างนะนกเขามันสบายกว่ากัน เพราะว่านกเขาเราไม่ต้องดูแลเยอะมันนกหัวจุก หัวจุกเราได้อาบน้ำทันทุกวัน
การ ครับอาบน้ำทุกวันอาหารก็เปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันอันนี้เราใส่แล้ว เป็นเดือนก็ไม่หมด
อ๋อแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้เปลี่ยนทีนึงใช่ไหมพ่อ
เปลี่ยนทีหนึ่ง
ครับผม พ่อมีสูตรเลือกดูนกไหม
ไม่ค่อยดูแต่ส่วนมากดูแต่ในป่ามาเลือกแต่ในป่า
โอ้ฟังเสียงในป่าเลยว่า
ฟังเสียงในป่า
เป็นยังไงอะไรยังไง
ว่ามีคารมมีอะไรนั่นใช่ไหม
ผมลืมถามชื่อคุณพ่อชื่อ
ชื่อสา
พ่อสาโอ้คุณพ่อสานะครับผมโอ้โหนกเกือบ20
20
โอ้โหนกต่อกี่ตัวพ่อ
เริ่ม ต่อ5 ตัว
นกต่อ5 ตัว ส่วนมากจะเป็นนก แถวนี้หมดเลยไหมพ่อนกแถวเชียงคานเมืองเลยเราไหม
นกเชียงคานนี่เนี่ย
มันเป็นนกภูเขาป่ะแถวนี้ภูเขาเยอะเหลือเกิน
นกภูเขา
ส่วนมากไปต่อยังไงพ่อไปต่อตามชายเขาหรือว่ายังไง
ตาม ขึ้นไปบนภูเขาเลย
ฮะ
ขึ้นไปบนภูเขาตามป่า ตามป่าไอ้นั่นมะม่วงเขาจะมีทางขึ้นไป
อ๋อเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน
เออทางชาวไร่
ไม่ใช่แบบไปบุกรุกป่า
ไม่
อ๋อ
มันเป็นป่ามะม่วงป่าอะไรขึ้นไปต่อ
ครับเป็นที่ทำกิน
ทำกิน
ครับแต่ว่ามันอยู่บนเชิงเขาใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าขึ้นง่าย
อยู่บนเขา ขึ้นง่าย
ถ้าไปแบบป่าแบบนั้นก็คงยากนะพ่อเนาะขึ้นยากมันหนามันรกด้วย
ยาก อันนี้เขามีทางรถซิ่งรถอะไรขึ้นไปรถยนต์ขึ้นได้
อ๋อครับ
ไป
คือพูดง่ายๆว่านกตัวนี้เป็นนกภูเขาเลยใช่ไหมพ่อ
เข้ามืด
อืม ครับผมก็ไป นอนริมโขงมามองไปที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศลาวก็โอ้โหภูเขาเยอะ
เข้าเยอะ
ครับผมนี่แหละก็คือตรงนี้จะเป็นนกภูเขานะผมเลยต้องมานะครับต้องแวะ สรุปว่าทีมงานพ่อเยอะอยู่นะพ่อเนาะแถวนี้เนาะ
หลายคน
ประมาณถึง10ไหมพ่อ
8-9 คน
โอ้โหออกต่อทีนึงเป็นไงพ่อสนุก
ก็สนุกไปกันเป็นทีมดิ
ช่วงนี้เหมาะไหมพ่อช่วงนี้นกภูเขาเล่นยากไหม
ช่วงนี้เล่นยากมันนก ต่อมันคนไม่เต็มอ่ะมันถ่ายคนฝนตก
อ๋อนกต่อไทยขน
คนเล่นก็ไม่บันได
ครับ ครับ ครับนกต่อ5 ตัวนกฝึกนกแอบมีไหมพ่อ
มีเนี่ยนกเริ่มแอบใหม่ทันนกมัน
อืม
3-4 ปีหมดแล้ว
ฮะ
3-4 ปีหมดแล้วเนี่ย
อู้
นก
3-4 ปีเหรอครับ
มีนกใหม่ให้เนาะคุมผ้านนะ
พ่อกี่ปีถึงเอาออกต่อพ่อเวลาเราได้เชิญ
3 ปี
พ่อ3 ปี กะทุกตัวเลยไหมพ่อ3 ปีหมดเลยไหม
ทุกตัว
โอ้เป็นสูตรของพ่อเลยโอ้โห
ถ้าไปต่อปีเดียวมันพอเล่นไปสัก3-4 ปีแล้ววันนี้
มันจะเริ่มถดถอยใช่ไหมครับ
มัน ไม่สู้
อื
มันไม่สู้นกไม่สู้นกป่า
ม ครับ
มันที่ลบไปเลยอ่ะ
มันจะหลบไปเลย
ถ้าเราไปต่อมันละแค่ปีเดียวอ่ะ
เออ ครับ สรุปคือ
ส่วนมากอายุกงต้อง3 ปีอยู่นี่นะยิงต่อเล่น
ถึงเอาออกฝึก
เอาพวก
ก็คือถ้า3 ปีไม่ต้องห่วงเรื่องว่าขันไม่ขันใช่ไหมพ่อ
ไปไว้คันแน่นอน
ขึ้นปุ๊บก็คือจัดเลย อืม ถามหน่อยพ่อเคยต่อนกได้เยอะที่สุด
ได้5 ตัว
วันหนึ่ง5 ตัวนะครับเพราะว่าถึงทำไมถึงถามแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ย เคยคืออย่างเช่นนกภูเขาเนี่ยก็คือมันต่อยากอยู่แล้ว
ตัวเยอะ
นะครับบางคนจะมีแบบว่าความทรงจำว่าโอ้โหวันหนึ่งได้3 ตัวบ้าง4 ตัว5 ตัวอย่างเช่นคุณพ่อสานี่ก็
5 ตัว
5 ตัว
ยังไม่ได้ก็2 ตัว
อ๋อ
ไป ทุก
ครับครับครับ ทีนี้การเลือกใส่นกบนภูเขาเนี่ย มันมีถิ่นมีอะไรไหมพ่อมีถิ่นมีอะไรไหมหรือว่า
มีถิ่นคือกัน
อ๋อ
บางต้นมันก็ไม่มาโดด
ครับ
เราต้องย้าย
ผมคิดว่าบนถึงเขาจะเป็นที่ทำกินผมว่าน่าจะเป็นป่าหนาเหมือนกันเนาะพ่อเนาะบนภูเนาะ
ป่า
ป่ามะม่วงนี่เหรอพ่อ
ป่ามะม่วงป่าอะไร ส่วนมากป่ามะม่วงเยอะบ้านเขตบ้านบูโฮมบ้านนะ
อืม ครับ ทีนี้ภูเขาอยู่ฝั่งไหนพ่อละไออยู่ทางนี้ใช่ไหมบ้านเราเนี่ย
ภูเขาก็ต้องอยู่ขวาซ้ายนี่มันติดน้ำโขง
อ๋อครับฝั่งนู้นตีน้ำโขง นะครับ
ซ้ายมันจะติดน้ำโขงถ้าเราเลาะไป
อ่า
หนองคายนะ
เห็นว่า มีทีมงานมาจาก เพื่อนบ้านเราเนี่ยคือประเทศลาวนี่มาแบ่งนกจากพ่อเลยครับ
มาเอาประจำ
มาเอาประจำเลย
มาทุกปีมีปีนี้เนาะมันโควิดแล้วเขาไม่ข้ามมานะ
อ๋อ ครับคือมาเอาประจำเลย
เอาประจำ แบบนก
โห ก็ถือว่า เป็นอีกเซียนนะครับที่อยู่ทางจังหวัดเมืองเลยนะครับก็มาดูนะครับทำเลก็มีแต่ภูเขาแหละผมเห็นนะครับขี่มาภูเขาเยอะมาก
ภูเขาทั้งนั้นไปมีแต่ภูเขา
ครับผม
ส่วนมาก
ส่วนนก ทุ่งนานี่ ก็พอมีนะพ่อเนาะทุ่งนาเนาะแต่ว่าก็นกทุ่งนาก็มาจากภูเขานั่นแหละ
มี ภูเขาคือเก่า
ครับเพราะว่ามันต่างกันนะครับก็คือทุ่งนาก็จริงอยู่แต่ว่ามันทุ่งนาติดภู
เพราะว่าติดภูจะใส่พวกข้าวโพดพวกอะไรเยอะ
อ๋อครับ แต่ถ้าเป็นทางบ้านผมคือจะเป็นนาทามเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีภูเขาอะไรเลยมีแต่ทุ่งนา
โอ้อันนี้ภูเขาอันนี้ภูเขาเยอะ
อย่างเดียว อันนี้ภูเขาล้วนๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ได้มา เรียนรู้
บ้านนกโตอยู่โรงบ้านเล่นอยู่หลังบ้านนกโต
นะครับ โอ้นกต่อไว้หลังบ้าน
กันเล่นอยู่หลัง
ครับผมโอ้
ส่วนมากไม่ได้มารวมกัน
เอาสมมติว่า ผมถามสูตรมันคือการดูนกนี่คือได้มาเนี่ยมันต้องมีสูตรอยู่แล้วพ่อดูจุดตรงไหนบ้างที่เป็นจุดประจำที่พ่อต้องดูเลยเอา ดูลายดูอะไรไม่ดูแข้งดูหัวอะไรที่พ่อต้องดูอ่ะผมว่าต้องมีอ่ะ
มัน ไม่ค่อยได้ดูนะ
เลย
ดูได้ในป่าก็แล้ว
อ๋อฟังเสียงจากป่าก็คือได้ตรงตัวก็เอาเลย
เสียงจากป่าแหละ ส่วนมากฟังเสียงจากป่า
แถวนี้มีปรมาจารย์แบบ สุดยอดไหมพ่อแถวนี้แบบดูนกเก่งๆอะไรประมาณนี้
มีอยู่คนหนึ่งหมู่กันนี่เนี่ยอยู่เนี่ยในบ้านเนี่ย
อ
อันนั้นืเขาเล่นนกมาแต่เด็กๆวะ
ม
ไปก็ไปนำแกเนี่ย แล้ววันนี้นกจะเข้าทางไหนถ้าออกทางไหนแกรู้หมด
อืม โอ้โห
แกไม่พลาดอันนั้นหาของป่าโดยเฉพาะอันนั้นน่ะ
โอ้เป็นพรานด้วยเหรอครับหรือยังไง
เป็นพรานผม
โอ
พอแกไป้หาอะไรต่ออะไรแกก็จะนั่งฟังตัวไหนขันแบบไหนอะครูอ่างครูอะไรดอนไหนแกรู้จัก
รู้จักถิ่นหมดแล้ว
ถิ่นหมด
ครับอันนี้คือว่าเซียนเป็นเซียนต่อสายภูเขาเลย
ไปภูเขา
โอ้โหครับพี่น้องครับ
เพราะแกไม่ได้ทำอะไรเด็ก
ครับ
อยู่กับนกว่าจะว่างงาน คือพายนกไปรถแกนะ
ครับ เอาละอันนี้ก็ พูดง่ายๆว่าสูตรของพ่อก็ดูที่ป่าเลยนะครับไม่ได้อันนั้นมาที่บ้าน
ป่าไม่
ถ้าดีก็มันก็ขันนะเพราะมันเห็นเนาะครับมันเห็นถ้าเกิดมันจะขึ้นมันก็ขึ้นเลยนกอ่ะใช่ไหมเพราะถ้าตัวไม่ขันนี่
ขึ้น
นานไหมพ่อจะขัน
แต่นกอยู่นี่ไม่นานนะอาทิตย์หนึ่งคันแล้วนามานะ
เลยครับโอ
คน้เป้มาท่านขึ้น
ขึ้นเร็วใช่ไหมครับขึ้นเร็ว
มันขึ้นเร็วคน
นกภูเขาจะดิ้นไหมพ่อจะติดเปียวไหมจะติดดิ้นไหม
ก็ไม่ค่อยดิ้นนะ อยู่นี่นะ
ครับ
ก็คุ้นเกือบสุดตัว
ครับครับครับโอ้
เพราะว่าจับทุกวันเนี่ยจับหมอออกกาดแดดการอะไรทุกวันทุกวัน
อ๋อพ่ออากาศแดดทุกวัน นะครับผมโอ้โห
พอทางสร้างเที่ยงเราก็เก็บเข้าบ้าน
ครับ เอาล่ะพี่น้องครับสำหรับ คลิปแรกนะครับก็ประมาณนี้ก็รู้จักนะครับมาประวัตินะครับของคุณพ่อสานะครับว่า เล่นยังไงมายังไงนะครับเผื่อมีสูตรยังไงเราก็จะได้ขอแบ่งวิชาไป นะครับ อย่างน้อยก็ได้ทำความรู้จักกันในคลิปแรกนะครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวคลิปที่2ผมจะพาพี่น้องนะครับดูนะครับ นกของคุณภาษาว่าทีเด็ดนะครับ ที่ว่านกต่อ5ตัวนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นกภูเขาแน่นอนนะครับ ไม่มีนกนาทามแน่นอนล้วนๆนกภูเขาล้วนๆครับผมก็ไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เข้ากันนะอยู่นี่นะ
เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยแล้วท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลกับใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อสาไปก่อนครับคลิปแรกครับพ่อสวัสดีครับ